คำถามแรกของเรานะครับจากวัยรุ่นครับคุณหมอครับวัยรุ่นสวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุสิบแปดปีนะครับปวดอัณฑะแบบเป็นเป็นหายหายครับไม่ได้ปวดตลอดเวลาไม่ได้ยกของหนักไม่ได้เดินมากไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมแต่ผมเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนครับคุณหมอ
ครับ ครับ
อืม
นอนอยู่ดีๆก็ปวดครับบางครั้งก็ปวดมากบางครั้งก็ปวดน้อย
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่เจ็บครับผม
ครับ
โอ้
ผมอยากทราบว่าผมเป็นโรคอัณฑะบิดขั้วหรือเปล่าครับ
โอ้
อืม
หรือผมเป็นอย่างอื่นครับ
ครับ
ผมอ่านอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมันบอกอย่างนั้นครับตอนนี้ผมกลัวเป็นอัณฑะบิดขั้วมากเลยครับผม
โอ
ครับปวดลูกอัณฑะเนี่ย
้ ค่ะ
เจอบ่อยมาก
ครับ
นะเพราะอัณฑะเนี่ยเปรียบเทียบกับผู้หญิงก็คือรังไข่
อืม
อืม
มันเป็นอวัยวะภายใน นะ แต่ว่าในผู้ชายถ้าอยู่ในช่องท้องแบบผู้หญิงรังไข่ในผู้หญิงสร้างตัวอสุจิไม่ได้
อืม
อัณฑะก็เลยต้องเคลื่อนลงมาตามขาหนีบลงมาในถุงอัณฑะ
ครับ
ค่ะ
นะ จึงเป็นอวัยวะที่ เราไปบีบเล่นไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อ่าสมมติตรงนี้บีบเราบีบนะ
ครับ
นะคุณภูมิลองบีบขาดูใช่ไหม
ครับ
แต่ตรงอัณฑะบีบไม่ได้
บีบไข่ไม่ได้
ไม่ได้
จุก
นะ
ค่ะ
ครับ
จุกนะเพราะฉะนั้นเป็นอวัยวะที่ผู้ชายปวดง่ายเจ็บง่าย
อื ม
อืมบอบบาง
นะ บอบบางมากใช่ครับเพราะฉะนั้นจะมีคนไข้ที่มาตรวจด้วยปวดลูกอัณฑะผมว่าเกือบจะทุกวัน
ค่ะ
โอ้
เกือบจะทุกวัน
อืม
ครับ
นะฮะ ส่วนที่คำถามคือว่าเป็นอัณฑะบิดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อัณฑะบิดในชีวิตของผมเนี่ย ไม่เคยเจอคนไข้เดินมาตรวจเลย
อืมเดินไม่
อ๋อ
เดินมาไม่ไหวมันปวดเหลือเกิน
ได้ อืม
เกือบร้อยจะร้อยละร้อยเลยดีกว่าไปห้องฉุกเฉิน
อืม
อ่าไปห้องฉุกเฉิน
คือปวดมาก
ปวดมาก
เร่ง
ที่
นะ
ด่วน
บอกว่าบิดขั้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มักจะเจอในช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า เนี่ยมากกว่า
โอ้วัยรุ่น
อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นเพราะว่านึกออกไหมเด็กเกิดใหม่อัณฑะจะประมาณหนึ่งซีซี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เด็กสักสิบขวบอาจจะประมาณ แปดถึงสิบ ซีซี
ครับ
นะอัณฑะผู้ใหญ่เราเนี่ยประมาณ สิบสี่ ซีซี แล้วก็ในฝรั่งในคนอาหรับพวกนี้อาจจะใหญ่กว่าเรา
ครับ
สัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซี
แสดงว่าน้องคนนี้ไม่ได้เป็นอัณฑะบิดขั้วอย่างแน่นอนไม่งั้นเดินไม่ได้แล้ว
นะ ไม่ใช่บิดขั้วแน่นอนคราวนี้ปวดจากอะไรบ้าง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ทราบสาเหตุ
อืมเกี่ยวข้องกับเล่นบาสเกตบอลไหมคะเพราะอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้แต่ว่าก่อนที่เราจะบอกว่าเราไม่ทราบสาเหตุเราก็ต้องดูก่อนว่ามีสาเหตุอื่นๆไหม
อืม
ครับ
นะเช่นที่พบบ่อยก็คือติดเชื้อแบคทีเรียนะ
อ๋อ
อืม
ติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยถ้าอัณฑะเราคิดว่าเป็นลูกอย่างนี้นะ
ครับ
คิดว่าเป็นคล้ายๆกับอินเดียนแดงอ่ะอินเดียนแดงรู้จักไหม
อินเดียแดง
อินเดียนแดงเขาไว้ผมโทมาฮอคอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยนะฮะ มันจะมีท่อน้ำอสุจิด้านหลัง
ครับ
ห้อยลงมาแล้วก็ขึ้นกลับมาเป็นท่อน้ำอสุจิ
อืม
อ่าท่อน้ำอสุจิส่วนต้นเนี่ยเวลาติดเชื้อแบคทีเรียจะบวมฉึ่งเลยครับ
ค่ะ
จากอันเล็กๆเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะฮะพอบวมมันเท่านิ้วโป้งเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวินิจฉัยง่ายมาก แล้วก็จะแตะไม่ได้เจ็บเวลาติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะอันนี้คือลักษณะที่พบบ่อยอันดับอันดับ
อืม
ต้นๆเลยนะฮะ
สามารถดูได้ด้วยตัวเองไหมครับหรือต้องให้หมอดูครับ
ดูได้ตัวเองค่อนข้างยากเพราะว่าคนไข้ไม่มีประสบการณ์
ครับ
ยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าท่อน้ำอสุจิอยู่ตรงไหน
อืม
อันที่สองก็คือว่าปวดจากเส้นเลือดขอด
ค่ะ
ครับ
แต่เส้นเลือดขอดนี้พบบ่อยมากพบประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วๆไป
อืม
เพราะฉะนั้น การจะเอาใครไปผ่าเส้นเลือดขอดผ่าซีซัวไม่ได้
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ปวดกัน
ครับ
สมมุติว่าคุณภูมิมาหาผมปวดลูกอัณฑะ
ครับ อืม
ผมตรวจแล้วมีเส้นเลือดขอดเล็กน้อยผมจะรู้ได้ไงว่าปวดจากเส้นเลือดขอดเพราะคนอื่นที่เขามีเส้นเลือดขอดเดินกันเต็มถนนไปหมด
อืม อืม อืมเขาก็ไปปวด
เขาก็ไม่ได้ปวดเพราะฉะนั้น การจะเอาไปผ่าก็ต้องดูให้มั่นใจว่าคุณไม่ไม่มีสาเหตุอย่างอื่นแล้ว
อืม
คุณปวดกินยาไม่ดีขึ้น
อืม
คุณพยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้ปวดแล้วไม่ดีขึ้นหมดทางแล้วปวดมากจริงๆถึงจะผ่าตัด
ครับ
ต้องสังเกตตัวเอง
แล้วแต่คน
ว่าเราปวดเพราะอะไร
ค่ะ
แต่แต่กลุ่มที่ไม่รู้สาเหตุคนไข้จะสงสัยมากเฮ้ยทำไมมาหาหมอแล้วหมอไม่รู้
อืม
อ่าหมอก็ตรวจให้ดูว่าคุณไม่มีมะเร็ง
อืม
ค่ะ
มะเร็งนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาด้วยปวดมะเร็งจะเป็นก้อนแข็งเลย
อืม
นะฮะแม้กระทั่งใหญ่มากก็ยังไม่เจอคนไข้ปวดเลยนะฮะ
อืม
ที่จะปวดก็คือติดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
เส้นเลือดขอดมีปวดบ้าง
ครับ
นะแต่ไม่ค่อยรุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าไม่รีบ ภาวะที่รีบมีอย่างเดียวคือ อัณฑะบิดขั้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งของคุณไม่ได้บิดขั้วแน่เพราะว่าบิดขั้วมันมาฉุกเฉิน
อืม
ทนไม่ไหวสามารถกินยาแก้ปวดหรือประคบอุ่นร้อนเย็นอะไรคะ
ครับ ครับ อ่าในรายที่แค่ตกอกตกใจก็อธิบายให้มั่นใจว่ามันไม่มีโรคร้ายแรง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ปวดมากก็ใช้ยาแก้ปวดนะฮะ
ครับ
ยาแก้ปวดยังไม่อยู่
อืม
มีบางรายเราต้องฉีดพวกยาชาผสมสเตียรอยด์เข้าไปบล็อกเส้นประสาทเลย
โอ
โอ
เพราะว่าเราตร
้
้
วจไม่เจออะไร
ครับ
ค่ะ
อาจจะปวดจากเส้นประสาทใช่ครับ
ไม่รู้ช่วยอะไร อืม
รักคืออะไร